คืนทุกคืน จิตสว่างจ้าขึ้นมาจ้าขึ้นมาเกิดความอัศจรรย์ในธรรมที่เราไม่เคยรู้ก็เห็นตั้งแต่เกิดมาเพิ่งมาปรากฏเด่นชัดอัศจรรย์ในคืนวันนั่งตลอดรุ่งตลอดรุ่งตั้งแต่นั้นมาก็มีกำลังใจฟาดกับกิเลสตลอดมาเลย นี่ละการฝึกการทรมานดังที่พูดมานี้เพื่อเป็นคติตัวอย่างแก่พี่น้องทั้งหลายก่อนที่จะมาสอนพี่น้องทั้งหลายนี่หลวงตานี่รอดเป็นรอดตายมานะเรียกว่าเดินตายความทุกข์ในโลกนี้ที่เราเกิดมานี่เราไม่เห็นความทุกข์ใดที่จะหนักมากยิ่งกว่าความทุกข์เพราะการแก้กิเลสสู้กับกิเลส ฝ่าฟันกับกิเลสความทุกข์นี่ทุกข์มากถึงขั้นจะเป็นจะตายสละลงไปเลยสุดท้ายก็ได้ทำอัศจรรย์ขึ้นมาครองหัวใจเรา <coughs> จากนั้นจิตก็ก้าวออกไปเรื่อยๆพอได้หลักได้เกณฑ์แล้วก้าวขึ้นไป ปัญญาก็มาเองเป็นเองเรื่อยเรื่อยเรื่อยสว่างจ้าจ้าขึ้นไป <coughs> กิเลสตัวใดที่มันรุนแรงแต่ก่อน <coughs> ความโลภรุนแรงความโกรธรุนแรงราคะตัณหารุนแรงถูก ธรรมะเรียกว่าตปธรรมเผามันเลื่อมลงไปเรื่อยๆสุดท้ายฟาดกิเลสทั้งสามประเภทนี้ขาดสะบั้นลงไปจากใจ ไม่มีกิเลสตัวใดเหลืออยู่เลยจิตที่สว่างจ้าครอบโลกธาตุเห็นไหม นี่ละเวลามันโง่มันก็โง่อย่างนั้นนะจิตเนี่ยกิเลสปิดมากเท่าไหร่มันยิ่งโง่แต่สำคัญตนว่าฉลาดไม่มีใครเกินกิเลสนะโง่เท่าไหร่ยิ่งสำคัญตนว่าฉลาดอวดดีอวดเด่นลืมเนื้อลืมตัวแต่ธรรมนี่เวลาเข้าถึงความจริงไม่ไม่อวดนะหากทรงความจริงอันนั้นไว้อัศจรรย์อยู่ภายในตัวเองไม่มีใครรู้ก็เห็นก็ไม่หิวไม่โหยไม่อยากพูดให้ใครฟังแต่เป็นความเอิบอิ่มอัศจรรย์อยู่ภายในจิตใจนี่แหละ <coughs> การรบกับกิเลสสู้กิเลสทุกขนาดนั้นหลวงตานี่เดินตายมานะเพราะจะเอาให้กิเลสขาดสะบั้นลงจากจิตใจโดยถ่ายเดียวเท่านั้นชาตินี้ขอครองเป็นพระอรหันต์จะไม่เป็นอย่างอื่นขอเป็นพระอรหันต์ขอเกิดในชาติเดียวเท่านั้น จากนี้ไปแล้วเราจะไม่มากลับมาเกิดอีกจึงเอาความเพียรนี้ทุ่มกันถึงเป็นถึงตายเลย สุดท้ายก็กิเลสตาย พังทลายลงไปจากหัวใจ ไม่มีสิ่งใดเหลือเลยจิตครองความสว่างครอบโลกธาตุมาตั้งแต่บัดนั้นถ้าจะนับเป็นปีก็ได้ห้าสิบปีเต็มแล้วนี่ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม วันที่สิบห้าพฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม บนบนหลังเขาวัดดอยธรรมเจดีย์จังหวัดสกลนครเวลาห้าทุ่มพอดีวันนั้นเป็นวันที่ประหนึ่งว่าฟ้าดินถล่มเห็นไหมกิเลสมันครองหัวใจหนักขนาดไหนพอมันขาดสะบั้นลงไปจากหัวใจนี้ประหนึ่งว่าฟ้าดินถล่มเลยจิตดีดออกจากกิเลสกิเลสขาดสะบั้นลงไปจิตดีดขึ้นสู่ความสว่างจ้าครอบโลกธาตุกิเลสตัวเดียวไม่มีปรากฏในหัวใจเลย ขึ้นอุทานในตัวเองเฮ้อพระพุทธเจ้าตรัสรู้ตรัสรู้อย่างนี้เหรอพระธรรมแท้เป็นอย่างนี้เหรอพระสงฆ์แท้เป็นอย่างนี้หรือขึ้นอุทานภายในตัวไม่ต้องไปถามใครเลย นั่นเทวบุตรเทวดาอินทร์พรหม ทั่วแดนโลกธาตุมาอนุโมทนาสาธุการลั่นโลกธาตุ และใครว่าเทวดาไม่มีเทพบุตรเทวดาอินทร์พรหมไม่มีมันตาบอดมันพูดเอาเฉยๆเนี่ย ตายานของธรรมตาของธรรมปิดได้หรือเห็นก็บอกว่าเห็นมีก็บอกว่ามีพระพุทธเจ้าสั่งสอนเทพบุตรเทวดามานานสักเท่าไหร่ แต่เทวปัญหากังในวาระที่สามแห่งตารางสอนของพระพุทธเจ้าก็คือหกทุ่มล่วงไปแล้วสอนเทพบุตรเทวดาอินทร์พรหมทั้งหลายนี่เป็นยังไง เทวดาอินทร์พรหมแต่ละชั้นละชั้นเนี่ยในสวรรค์แต่ละชั้นพรหมโลกแต่ละชั้นนี่นะ มีมากมายยิ่งกว่าคนทั้งโลกนี่ซะอีกเพียงแต่ละชั้นของเทวดาเท่านั้นก็มากกว่ามนุษย์เราแล้วไหนว่าเทวดาไม่มีมันตาบอดหูหนวกมันจะมืดบอดไปอีกนะตาบอดหูหนวกแล้วมันจะสร้างแต่บาปแต่กรรมว่าบาปไม่มีบุญไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ไม่มีเทวบุตรเทวดาไม่มีมันจะมีตั้งแต่ความโลภความโกรธราคะตัณหาสร้างแต่แต่บาปแต่กรรมเต็มหัวใจตายแล้วจมลงไปมีความหมายอะไรให้กิเลสหลอกลวงขอให้พี่น้องทั้งหลายจำทุกคนนะเราเป็นลูกชาวพุทธพุทธพุทธเจ้าศาสนาพุทธเจ้าไม่ใช่ศาสนาตุ๊กตาของเด็กนะเป็นศาสนาที่เลิศเลอสุดยอดแล้วไม่มีศาสนาใดเสมอเหมือนศาสนาพุทธเจ้าของเรา แต่มาอยู่กับชาวพุทธเราทำไมจึงกลายเป็นตุ๊กตาให้กิเลสมันเหยียบย่ำทำลายความโลภเหยียบย่ำความโกรธเหยียบย่ำราคะตัณหาเหยียบย่ำชื่อเสียงเรียงนามอะไรอิติ เกียรติยศชื่อเสียงยศถาบรรดาศักดิ์เหยียบลงไปเหยียบไปสิ่งนี้เลยกลายเป็นใหญ่ยิ่งกว่าธรรมะซะอีกแล้วธรรมะเป็นกลายเป็นตุ๊กตาไปได้เดินเข้าวัดเข้าวาเดินไม่ได้มันจะเสียยศมันยศมันจะเสียชื่อเสียงเข้าไปวัดไปวาไม่ได้มันไม่สมเกียรติเกียรติของกิเลสมันสูงขนาดนั้นนะไหว้พระไม่ลงมันเสียเกียรติยศถาบรรดาศักดิ์สูงเท่าไหร่ยิ่งไหว้พระไม่ลงกราบพระไม่ลงเสียเกียรติเสียเกียรติเก่งไหมเกียรติของกิเลสมันเหยียบหัวคน เกียรติของธรรมขึ้นแล้วไม่สำคัญตนนะมีแต่หัวเราะเท่านั้นแหละถ้าจะหัวเราะนะ สลดสังเวชเรื่องของกิเลสต้มตุ๋นมนุษย์สัตว์ทั้งหลายนี่เป็นอย่างนี้ตลอดมาแล้วมันยังจะต้มต่อไปอีกถ้าไม่มีธรรมเข้าชำระสาสางให้เป็นน้ำดับไฟหาความสุขไม่มีในโลกนี้โลกไหนที่ว่ามีความสุขความสุขไปหาที่ไหนก็มีแต่ไฟแต่ไฟเผาไหม้อยู่ในหัวอกของสัตว์โลกของมนุษย์มนาเราเต็มไปหมดบ้านไหนเจริญ เจริญก็มีแต่อิฐแต่ปูนแต่หินแต่ทราย เอ่อเท่านั้นเองอิฐปูนหินทรายที่ไหนมันก็มีเมืองไทยเราก็มีนั่งอยู่นี่ก็มีแต่ดินแต่ อิฐแต่ทรายเท่านั้นบกพร่องที่ตรงไหนแล้วมันเจริญที่ตรงไหน ความเสื่อมความเจริญมันอยู่ที่จิตใจนี่ต่างหากถ้าจิตใจลงได้เสื่อมลงไปแล้วอะไรจะมีเท่าท้องฟ้ามหาสมุทรมันก็ไม่มีความหมายนะใจเป็นไฟเผาตัวตลอดเวลาหาความหมายมีจากไหนความสุขมีมาจากไหนจงสร้างตัวให้เป็นคนดีดีแท้ๆมันอยู่ที่ใจนะ ไม่อยู่ที่สมบัติเงินทองเข้าของยศถาบรรดาศักดิ์นะมันอยู่ดีอยู่ที่คนมีธรรม คนมีธรรมในใจดีทั้งนั้นไม่ว่าเด็กไม่ว่าผู้ใหญ่น่ารักน่าสงสารเมตตาถ้าเป็นผู้ใหญ่น่าเคารพบูชาน่ากราบน่าไหว้เป็นขวัญตาขวัญใจน่าถ้ามีธรรมเป็นอย่างนั้นถ้าไม่มีธรรมแล้วใหญ่เท่าไหร่ยิ่งเป็นยักษ์ใหญ่กินบ้านกินเมืองไม่เกินพวกยักษ์ใหญ่อันนี้ที่มีแต่กิเลสครอบหัวใจกิเลสใหญ่กว่าธรรมเห็นธรรมเป็นตุ๊กตาแล้วเหยียบธรรมไปเลยบ้านเมืองก็จะล่มจมเพราะกิเลสเหยียบธรรมนั่นเองเวลานี้กิเลสมันเป็นสรณะของโลกนะมันใหญ่ครอบโลกธาตุในเมืองไทยแล้วนี่ <coughs> จึงไม่เห็นเรื่องบุญเรื่องบาปเป็นของสำคัญยิ่งกว่าความอยากความทะเยอทะยานความเห็นแก่ได้เห็นแก่เราเห็นแก่พวกของเรา แล้วก็กว้านกันมากว้านกันมาเผากันมามีเท่าไหร่เผาหมดเผาหมดเพราะอำนาจแห่งกิเลสมันเหนือ อรรถเหนือธรรมธรรมไม่เป็นของสำคัญเป็นตุ๊กตาเท่านั้นกิเลสมันเหนือแล้วมันทำโลกให้ล่มจมในหน้าพี่น้องทั้งหลายทราบหรือยังวันนี้เอาธรรมมาเตือนพี่น้องทั้งหลายธรรมต่างหากนะที่จะทำให้โลกมีความสงบร่มเย็นไม่ใช่วัตถุต่างๆที่มีขึ้นมาแล้วว่าเป็นความสุขถ้าใจเป็นฟืนเป็นไฟแล้วหาความสุขไม่มีเหมือนสมบัติของคนตายนั่นแหละ มันตายแล้วเอามากองเท่าภูเขาเนี่ยก็คือคนตายมันจะรู้เรื่องอะไรในสมบัติมันจะเอาอะไรไปได้อันนี้หัวใจมันตายจากศีลจากธรรมแล้วจะเอาอะไรไปได้ไม่มีอะไรติดตัวนะให้พากันตั้งอกตั้งใจพี่น้องทั้งหลาย ระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อย่าปล่อยอย่าวางนะนี่หลักศาสนาของเรานี่เอก ไม่มีคำว่า ล้าสมัยธรรมพระพุทธเจ้าเลิศเลอมาตลอดแต่สำคัญที่กิเลสเข้าสิงหัวใจเหยียบย่ำหัวใจเห็นธรรมเป็นของเล่นเป็นตุ๊กตาไปเสียนี่สิเสื่อมส่วนความทุกข์ที่หลงตามกิเลสนั้นมันมันมันไม่ได้อ่อนตัวนะมันนับวันทวีรุนแรงขึ้นเป็นลำดับลำดาขอให้พากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติต่อศีลต่อธรรม <coughs> ทุกข์ก็ทุกข์ไปเถอะทุกข์เพื่อทำตัวให้ดี อะไรอะไรมันก็มีทุกข์เหมือนกันความหิวความกระหายสัตว์มันก็มีอย่าว่าแต่เขาแต่เรามันมีด้วยกันนั่นแหละทุกข์เพื่อความเป็นคนดีเอาทนเอาบ้างเป็นไรไป